ว่าดอไหนว่าดอ
มือนี่มือนี่
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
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 เฮ้ยมันไม่ต่อรองเหรอ
ดูดีๆดูดี
มันมาเลยมันมาเลย
ยิงเลยพี่ยิงเลย
เก็บโล่ไม่ใช้แม่งยิงสดเลยดีกว่า
ๆ
ทำไมผมไม่เห็นใครเลยวะ
แล้ววงแดงก็ไม่เปิด
เออ
เปิด
เหลี่ยมมันอยู่
บริเวณ
มาแล้วนะ
มันยิงใครเนี่ย
เขายิง
ที่ไม่เกี่ยวข้องนั้นออกห่างจาก
อย่ายิงผมนะ
มันยิงเช็คเปล่า
เพื่อป้องกัน
มันถือโล่มาข้างหน้าเนี่ย
ที่เกิดขึ้นต่อเดียวครอบคลุม
โล่หน้าสองตัว
โล่สองตัวเออ
ยังมันยิงโดนผมพี่โต้
ไหวไหมไหวไหม
ยิงใหญ่ยิงใหญ่
หลังว่าง
ดูหลังไว้หน้ามันมาแล้วสองตัว
หน้าแตกบอกด้วยนะ
อย่าโอ้โหพี่เวเปอร์เอา M4 มา
เชื่อฝั่งนู้นไหวไหม
สามหน้าสาม
ไหว
หน้าไหวหรือเปล่า
ไหว
ไหว
ไหวเราอยู่ที่เดิมหลังอยู่ที่เดิม
หน้ายังดันเข้ามาไม่ได้
ถ้าแตกบอกด้วยนะถ้าตรงไหนแตกบอกด้วยนะ
เปิดวงแดงละ
โดนเข้าหัวนัดนึง
เออยิงไปยิงไป
สวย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 
อย่าให้มันดันเข้ามา
มันไม่ต่อ
ข้างหน้าหรือข้างหลังแตกบอกด้วยนะ
ที่รอให้เฟิร์สยิง
อย่างเงียบนะ
เล่นกับมันไปเล่นกับมันไป
หลังเงียบหลังเงียบครับ
ไม่ไหวบอกไม่ไหวบอกเดี๋ยวได้ไปเสิร์ฟ
โดนนั่นนึง
สวย
ยังไหวข้างหน้ายังไหวอยู่สู้ได้
หลังโล่งหลังโล่ง
เดี๋ยวมันจะปิดวงแดงออกไปชุบยาปั๊มยาเปล่าวะ
เนี่ยมาแล้ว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 
มันไม่หนีมันไม่หนี
ข้างหลังอันตราย
เจ็บไอ้เหี้ยเลยผมออกโผล่ยิงไม่ได้นะพี่
ตายเหรอ
ผมเจ็บแล้ว
มึงเปลี่ยน
ไม่เจ็บ
มึงเปลี่ยนเป็น
ผมลูกซอง
ซองแล้ว
ซอง
เลือดผมเหลือนิดเดียว
ปั๊มยาได้เด้อแบ่งคนไป
ปั๊มยาไม่ได้ไม่ใช่เหรอ
ไม่ได้ไม่ได้
ปั๊มยาไม่ได้ปั๊มยาไม่ได้
มัน
ข้างหน้าสองคนไม่ต้องโผล่นะ
เออไม่โผล่หรอกมันดังจะดันเข้ามา
มาแล้วมาแล้วมันแอบหลัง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 
มาดิ
ตำรวจแอบหลัง
เออ
ผมโผล่ไม่ได้นะพี่โต
ตัวประกันนั่นน่ะอย่าโดนตัวประกันนะ
อุ้ยกูแตกไอ้เหี้ย
ใครวะไอ้เหี้ย
เกินนัดเดียวเลยเหรอ
เออนัดเดียวเลย
เฮ้ย
เข้ามาไม่ได้หรือว่ายังไงวะนะ
หลังกันดีๆนะหลังอะ
แม่งกูยิง
หลังร่วงหนึ่งนะหลังฝั่งเราร่วงหนึ่ง
ข้างหลัง
สวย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 
ดูอยู่
ข้างหลังต้องการช่วยไหม
ไม่ต้อง
ยังได้อยู่ยังได้อยู่ยังได้อยู่
ไหวอยู่ไหวอยู่พี่
มันยังไม่บุกเลย
มันยังดันเข้ามาไม่ได้
ผม
ใช่ใช่มัน
ใครเล่นโล่อย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะ
ได้
ที่ไว้ก่อน
มีอยู่
ผมออกไปยิงไม่ได้นะพี่โต้เลือดผมเหลือนิดเดียวผมโดน
เอ้ยถ้าอันนี้ถ้าเราตายนี่คือเรากดเกิดได้เลยใช่ไหมหรือยังไง
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้
ฮะ
ไม่ได้มั้งวงแดง
โดน58
สวยสวย
ต่อไปเรื่อยต่อไปเรื่อย
น่ะตำรวจมันยืนนิ่งอ่ะเอาดิ
ปีกูโดนอีสัส
มัน
มันเล่นโม่นี่หว่าโม่
เอ้าตัวประกันอ่ะทำไงอ่ะ
ลูก
มันยิงตัวประกันตาย
เอาปล่อยมันปล่อยมันถ้ามันยิงปล่อยมัน
ไม่หมายถึงผมเนี่ยมันโดนมั้ง
เราอะไม่เป็นไรหรอก
สาระอย่าโผล่อย่าโผล่
ระวัง
ไอ้ชิ้นนี่คมชิบหายเลย
กูจะแตกว่ะใส่เกาะ
ผมก่อหมดแล้วยาก็ปั๊มไม่ได้
ไม่ถ้าข้างหลังแตกบอกด้วยนะเงียบๆนะ
ไม่ได้เล่นไม่ได้
มันไม่
โดนไป35โดนไป35
ถือโล่คนเดียวป่ะน่ะ
น่าจะเงียบไปก่อนมันน่าจะเงียบ
พี่โตว่าอะไรนะพี่โตพูดหน่อยดิ
สาระเปลี่ยนมุม
หลบหน่อย
เปลี่ยนมุมป่ะ
ระวังโดนหลบเป็น
ไหวใจเย็นไหว
หลบไปอีกฝั่งนู้นเลย
เดี๋ยวผมข้างหลังเหลือ3ผมออก
โอ้โหโคตรคมอ่ะเฮียหลังตายพี่
มาแล้วคนนึงมาแล้วคนนึง
โอเค
ไปช่วยหลังเลย
หลังฝั่งเราเหลือ2นะ
โอเค
โอ้โหเหี้ยมัน
ข้างหน้าเข้าข้างหน้าเข้าข้างหน้าเข้า
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่งหลังตายหนึ่งมันตายหนึ่งเลยเมื่อกี้เลยเมื่อกี้
เฮ้ยมันยิง
หน้าตายสองแล้วฮัลโหลเราเนี่ยตายสอง
หน้าตายหมดแล้ว
ตายสองเหลือหลังเหลือตัวนึง
ข้างหน้าเข้าข้างหน้าเข้า
โอเคผมดูอยู่
พี่คือมันคมเกินเราไม่มีโล่สู้กับมัน
เหี้ยหน้าผมก็แตกแล้ว
ข้างหน้าเข้าข้างหน้าเข้า
ข้างหน้าเข้าแล้วนะ
หน้าเข้าแล้วนะ
เดี๋ยวใครบ้างเนี่ยเหลือพี่เปียกคนเดียว
หน้ามา3
โอ้ยจะตาย
เรียบร้อยหมด
หลังผมยิงไป2อ่ะ
แม่งนัดเดียว
จริงโดนนัดเดียวเหมือนกัน
เกาะก็มีนัดเดียวใส่เหมือนไม่ใส่
หมดไหมเขาถามหมด
เออจริง
บอกแล้วนะหมด
เกาะใส่มันไม่ใส่เลยอ่ะ
เออใส่เหมือนแม่งไม่บัฟอะไรให้เลย
โล่นี่ช่วยได้เยอะจัดเลย
โล่ดีกว่าไอ้นั่นเด็กเกาะแม่งไม่ช่วยหาอะไรเลยกดไม่
เขาดักผมแล้วทำไมกูต้องโดนก่อนตลอดเลยวะ
เราตายหมดเลยเหรอ
เปี้ยงข้างหน้าเราก็ออกไปยิงไม่ได้ เนี่ยมันยิงโคตรเจ็บเลย
อันนี้เนี่ย มันมีโล่กันนะ
ใช่ใช่
ไม่กูยังไม่ได้โผล่เลยกูตายแล้วเมื่อกี้
ไม่
มันคมเกินแบบโคตรคมอ่ะผมมีโล่มีเกราะอ่ะผมโดนนัดเดียวเลือดเต็มอ่ะ
กระสุนมาจากไหนไม่รู้อะ
ใส่เหมือนไม่ใส่วะ
เมื่อวานยิงกับอนุบิสเราแพ้เหรอ
กดจีได้ไหม
ตำรวจแดกกูเด้งมาสอนอว่ะ กดจีแล้วนะตอนนี้
เย็ดเค
อย่ามาประกาศว่าหมอห้ามชุบนะกูนิวได้อีกไอ้เหี้ยพวกนี้ เด้งมาตรงข้ามสอนอนี่
โอ้ผมเด้งมาไหนวะ
ครับ
จะรีบแดกทำไมวะทำไมไม่รอให้เกิดก่อนก็ได้กลัวหนีเหรอ
หรือเปล่า รถเต็มหน้าโรงไก่เลยไม่หนี
เอาอีกทีไหม นะ
อืม
เอาอีกทีไหม
กระสุนเพิ่งออกไป3 นัดเอง
เราไปฆ่าตำรวจเลยเอาไหม
เอาดิ
แบบอยู่ดีๆแบบเราไปยิงตำรวจเลย
ไม่ต้องเล่นรอบแบบเนี้ยวิ่งไปฆ่าเลย
เออ
ออกไปสองนัดเอง
เอาแบบให้มันไม่แบบไม่ต้องมาเตรียมของอะ แบบนี้เราเสียเปรียบมันเตรียมของ
เมื่อตอนยิงกับไอ้แก๊งอะไรนะแก๊งอะไรไม่รู้อะแม่ง4 คนยิงเรา7 คนเชื่ออะไรครับ
เหลี่ยมไง เขาบอกแล้วเขาจะเต็มแก๊งเรา เหลี่ยม แล้วหมอไปไหนวะเนี่ย
หมอแม่มีคนเดียว
โอ้ยครับ ตกไหนอะ
เดี๋ยวกูนิวแล้วเดี๋ยวกูออกเกมแล้วถ้า เหลือ10 นาทีกูออกเกมแล้ว ถ้าออกเข้าใหม่มันจะนับ30ใหม่ใช่ไหม
ไม่พี่
ฮะ
ใช่เหรอนับไปเลยไม่ใช่เหรอ ไม่ต้องออกพี่ไม่ได้บั๊กไม่เหรอ
แล้วของ เดี๋ยวก่อนค่าความเร็วกูเท่าไหร่ ค่าความเร็วก็ลดช้าที่ไหน
เฮ้ยผมยิงตายไปสองตัวงี้ผมได้ skill เฮ้ย
ได้ดิ
ใช่
ผมก็เท่าพี่เลยเฮ้ยโต
อือฮึ
หก เกือบได้ตัวที่สามแล้วผมไปโลกไอ้ตรงที่เขาบอกว่าหน้าเข้าเลย
หน้าเข้าอะ
หน้าเข้าปุ๊บผมไอ้นี่เลยอะรีบไง
ค่อยเอาใหม่ก็ได้ไม่เป็นไร
มึงก็ตายคนแรกเลยเคน
เออไอสัตว์กูยืนพลาดเองไงไอ้เหี้ยเอาอะไรมาก
ตายได้ไงวะมันออกไปข้างนอกอะ
ไม่ผมไม่ได้ออกไปข้างนอกคือแบบถ้ามันยิงโดนนัดเดียวคือผมตายแน่ๆแน่นอนนะผมยืนผิดพลาดแบบผมไม่ได้ถือโล่ด้วยเข้าใจไหม ตายแน่นอนไม่ต้องห่วง
ไม่ถ้าเรารอให้มันโดดมาเข้ามาเราได้เปรียบนะเว้ย
ก็ผมรีบไง
มีใครมีโลกกระดาษขายไหมอ่ะ
โอ้ไอหมอ
ไม่ถือโล่รู้สึกมันโล่งๆไงไม่รู้อะ
แล้ว airdrop เบาวะเนี่ย
กูกด G แม่งเลยแล้วกันไอ้เหี้ยไม่สนละ
หมออะไรเลยวะ
ว่านี่หมอใหม่นี่
เออหมอใหม่
เรียกยังโอมาไปสวยจังวะ
ขอหมอหนึ่งท่านลงไก่แล้วเมื่อไหร่มันจะมา
ดูดรถอะไรวะถามนะ ดูดรถอะไร
รถ
อ๋อนะขอโทษ
เป็น
อ๋อ เฮียเห็นอย่างนี้กูตรวจ ATK เดียววะมึงเนี่ย
หมอมายังเนี่ยเอามาแล้ว
หมอเห็นศพไหมเนี่ย มันเด้งเกิดมันตายตรงไหนไม่รู้เนี่ย
หมอไล่ชุดตำรวจก่อนเลยครับตำรวจไล่ชุดตำรวจก่อนเลยครับ
เมื่อกี้มีคนเล่นโซนนอกด้วยเหรอ
ไม่มีนะ
ไม่มี
อ๋อแล้วเมื่อกี้มันอ๋อเขามันอุ้มออกมานี่หว่า
หลุมดีกว่าพี่
หมอข้างในยังมีตำรวจอีกประมาณ2 คนครับ หมอขอโลหิตเที่ย
นี่โดนบินเท่าไหร่อ่ะ
เอาข้างในหมดก่อนก็ได้
ZX6 โคตรสวย
เอ้าไอชิปหาย โอ้ใครที่มาอุ้มศพกูวะ
คุณโยงพิทักษ์สองพี่โตเอ้ย
เมื่อกี้ใครยิงสวนน่ะพวกเราไม่มีใครยิงสวนสักคนใช่ไหมเมื่อกี้
ไม่มีอ่ะ
เออมันยิงก่อนนะ
ยิงก่อนเลยเดี๋ยวมาหัดคลิปอยู่ไม่ใช่เหรอ ข้างหน้านะข้างหลังไม่มีข้างหลังไม่มีใครยิงอ่ะ
ไม่มีโอ้โหกว่าจะยิงอีกทีก็นะ5 นาทีผ่านมา
ใคร เมื่อกี้
ไม่เดี๋ยวแล้วผมล็อกไว้ไม่ใช่เหรอมันทำบั๊กรถเหรอ
ของครับข้างในยังมีอีกคนนึงนะครับที่
ที่
คือตอนเนี้ยตำรวจมันอุ้มศพผมแล้ววางไม่น่าลงไก่อยู่ดีศพก็เด้งมาริมทะเลอ่ะ
เอ้า
เออเฮ้ยผมเด้งไปไหน เฮ้ยผมเด้งอยู่กลาง
ไม่ต้องให้มันทำคดีเลยมันแดกไหม
ไม่ได้แดกพี่
เออถ้าไม่แดกมันเดี๋ยวมึงรอหมอชุบนี่เสร็จมึงให้กดเกิดแล้วมึงไปเลย
หมอ
เอ้ยผมไม่มี อ๋อผม เกิดใหม่เนี่ยไม่เป็นไร
ถ้าไม่มีค่าความเร็วก็เกิดใหม่ได้เลยไม่ต้องให้มันนี่แม่งเมื่อกี้แดกกูไปโผล่หน้าโรงพักแต่มันแดกกูไง
มึงไม่ต้องกดจีนะ ให้นิวให้เฟิร์ส
แล้วกูมาถามไอ้ผบไม่ยอมตอบว่าทำไมไม่ต่อรองตัวประกันมันไอ้มิกกี้มันบอกว่าเรายิงออกมาก่อนยิงออก
ว่าเปิดคลิปดิขอดูความโปรดิพี่ขอดูเลย
ใส่บินนะครับ
ขอดูเลยงั้นน่ะ
แม่งเดี๋ยวให้
ขอดูคลิปเลย
เคลียร์ประเด็นนี้ก่อน
เดี๋ยวให้ดู stream ย้อนหลังก่อน
ไม่เคลียร์ประเด็นเคลียร์
คดีนะ
ก่อนทำไมไม่ต่อรองอ่ะได้ด้วยเหรอ
บอกว่าอะไรนะพี่
เดี๋ยวตรวจบิลค้างชำระนะครับสุดหล่อ
แบบ
ไม่ ยังโอม stream ไหมเนี่ยเห็น